อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ทุกคนเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณตัดสินปลาด้วยความสามารถในการปีนต้นไม้ มันจะใช้ทั้งชีวิตของมันโดยเชื่อว่าตัวมันช่างโง่เขลา ทุกๆท่านและคณะลูกขุน ในวันนี้ผมขอฟ้องร้องระบบการศึกษา ขอบคุณที่มากันครับ พวกเขาไม่ได้แค่ให้ปลาปีนขึ้นต้นไม้ แต่พวกเขายังให้ปลาปีนลงอีกต่างหาก แล้วให้ปลาวิ่งอีกสิบไมล์ บอกผมหน่อยโรงเรียน คุณภูมิใจในสิ่งที่พวกคุณทำหรือเปล่า เปลี่ยนคนล้านๆให้กลายเป็นหุ่นยนต์ คุณคิดว่ามันสนุกงั้นเหรอ คุณรู้บ้างไหมว่ามีเด็กกี่คนที่เหมือนปลาตัวนั้น เรียนอย่างหนักในห้องเรียน แต่ไม่พบพรสวรรค์ของตัวเอง ได้แต่คิดว่าตัวเองโง่ และเชื่อว่าตัวเองไร้ค่า แต่ตอนนี้หมดเวลาแก้ตัวแล้ว ผมขอกล่าวหาโรงเรียนว่าเป็นฆาตกรฆ่าความคิดสร้างสรรค์ทำลายความแตกต่างและเหยียดหยามความคิดของเด็ก เขาคือระบบล้าสมัยที่หมดอายุไปแล้วครับ ข้าแต่ศาลที่เคารพ นั่นคือคำแถลงเปิดคดีของผม ผมขอแสดงหลักฐานสนับสนุนรูปคดี ผมจะพิสูจน์ให้ดู
เชิญครับ
ตัวอย่างแรก นี่คือโทรศัพท์สมัยนี้ เคยเห็นหรือเปล่าครับ นี่คือโทรศัพท์เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน แตกต่างใช่ไหมครับ ฟังก่อน นี่คือรถสมัยนี้ และนี่คือรถเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน แตกต่างใช่ไหมฮะ งั้นดูนี่ นี่คือห้องเรียนสมัยนี้ และนี่คือห้องเรียนเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน
โอ้
ช่างน่าอับอายสิ้นดี หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีผ่านไป แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วคุณยังอ้างว่ากำลังเตรียมเด็กให้พร้อมสำหรับอนาคตด้วยหลักฐานขนาดนี้ ผมขอถามหน่อย คุณเตรียมพร้อมนักเรียนสำหรับอนาคต หรืออดีต ผมทำการบ้านเรื่องของพวกคุณมาแล้ว และมันฟ้องว่าคุณถูกสร้างขึ้นเพื่อฝึกคนไปทำงานในโรงงาน นั่นเป็นเหตุผลที่คุณบังคับนักเรียนให้นั่งเรียนให้เป็นแถว และบอกให้นั่งเฉยๆ อยากพูดแล้วค่อยยกมือ พักแค่ตอนกินข้าว และใช้เวลา แปด ชั่วโมงต่อวันเพื่อบอกนักเรียนว่าเธอต้องคิดอะไร โอ้ แล้วก็ให้แข่งกันเพื่อได้เกรด เอ สัญลักษณ์ของสินค้าคุณภาพเป็นเหมือนเนื้อเกรด เอ แบบนั้นเลย ผมเข้าใจนะว่านั่นมันคนละเวลากัน นั่นมันอดีต และผมไม่ใช่มหาตมะคานธี แต่ในวันนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างหุ่นยนต์ผีดิบอีกต่อไปแล้ว โลกกำลังก้าวหน้า และตอนนี้เราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดใหม่ๆ เอาจริงเอาจังพึ่งพาตัวเองและรู้จักเชื่อมโยง นักวิทยาศาสตร์ทุกคนจะบอกคุณว่าไม่มีสมองคู่ไหนที่เหมือนกัน และพ่อแม่ที่มีลูกสองคนจะช่วยยืนยันได้แน่นอน ฉะนั้นช่วยอธิบายหน่อยทำไมพวกคุณถึงทำกับนักเรียนเหมือนแม่พิมพ์ขนมหรือหมวกแก๊ปที่ปรับขนาดได้ สอนอะไรห่วยๆให้ทุกคนในแบบเดียวกัน
ระวังคำพูดหน่อย
ขออภัยครับท่าน แต่ถ้าคุณหมอจ่ายยาแบบเดียวกันให้กับ ให้กับผู้ป่วยทุกคน ผลของมันก็คือโศกนาฏกรรม และผู้ป่วยก็ยังป่วยอยู่ มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโรงเรียน การศึกษาที่ล้มเหลว ครูหนึ่งคนสอนเด็ก ยี่สิบ คน โดยที่แต่ละคนมีจุดแข็งความต้องการพรสวรรค์และความฝันที่แตกต่างกัน แต่คุณกลับสอนเรื่องเดียวกันด้วยวิธีการเดียวกันอย่างนั้นเหรอ นี่มันแย่มาก ทุกท่านครับ เราไม่ควรละเลยสิ่งเหล่านี้ เพราะนี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมที่เลวร้ายที่สุดที่เคยมีมา ในการให้คำมั่นสัญญา ผมขอพูดถึงวิธีที่คุณปฏิบัติต่อลูกจ้างหน่อย
ขอค้านครับ คำค้านตกไป ผมอยากฟัง
มันน่าอายครับ ผมหมายถึงอาชีพครูมีความสำคัญที่สุดบนโลกใบนี้ แต่กลับมีรายได้แค่พอกิน ไม่แปลกใจที่ครูไม่ให้ความเต็มที่กับเด็ก ว่ากันจริงๆ ครูควรได้เงินมากเหมือนหมอ เพราะคุณหมอสามารถผ่าตัดหัวใจ ช่วยชีวิตเด็กได้ แต่ครูที่ดีสามารถเข้าถึงหัวใจของเด็ก และอนุญาตให้เด็กได้ใช้ชีวิตที่แท้จริง คุณครูคือฮีโร่ที่มักจะถูกใส่ร้าย แต่พวกเขาไม่ใช่ปัญหา พวกเขาทำงานอยู่ในระบบที่ไม่มีทางเลือก หลักสูตรออกแบบโดยคนในกระทรวง คนที่ไม่เคยสอนใครเลยในชีวิต เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการสอบวัดผล พวกเขาคิดว่าการกาข้อสอบมั่วๆจะเป็นตัววัดความสำเร็จ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย ความจริงคือการสอบแบบนี้มันหยาบเกินกว่าจะใช้ได้ มันควรถูกยกเลิกได้แล้ว แต่คุณไม่ต้องฟังผมก็ได้ มาฟังเจเคลลี่ เขาคือคนคิดค้นมาตรฐานการสอบ เขาบอกว่าการสอบแบบนี้มันหยาบเกินกว่าจะเอาไปใช้ และต้องถูกแบน ทุกท่านในห้องนี้ครับ หากเรายังคงทำแบบนี้ผลลัพธ์มันมีแต่แย่ลงและแย่ลง ผมไม่ได้มีความศรัทธาในโรงเรียน แต่ผมมีความศรัทธาในผู้คน ในเมื่อเราสามารถปรับแต่งแผนสุขภาพได้ ปรับแต่งรถและรูปแบบบน Facebook ได้ แสดงว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ปรับแต่งการศึกษาได้ เพื่อปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง อย่าทำในแบบที่โรงเรียนต้องการ เพราะมันไร้ประโยชน์ ยกเว้นว่าเราจะดึงจิตวิญญาณของนักเรียนแต่ละคนออกมาได้ นั่นควรเป็นหน้าที่ของเรา เราต้องเลิกใช้วิชาบังคับ แต่เราต้องเข้าให้ถึงหัวใจของเด็กทุกคน แน่นอนวิชาเลขก็สำคัญ แต่ไม่สำคัญไปกว่าศิลปะหรือการเต้น ให้ทุกๆพรสวรรค์มีโอกาสที่เท่าเทียมกัน ฟังดูเพ้อฝันใช่ไหม แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วในประเทศฟินแลนด์ พวกเขามีชั่วโมงเรียนน้อยลง ครูมีรายได้ที่มากพอ เด็กไม่มีการบ้าน พวกเขาเน้นความร่วมมือ แทนที่จะมาแข่งขันกัน แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ การศึกษาของพวกเขานำประเทศอื่นแบบที่เรียกว่าไม่เห็นฝุ่น ประเทศอย่างสิงคโปร์ก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว โรงเรียนอย่างมอนเตสซอรีโปรแกรมแบบ Khan Academy มันไม่ได้มีทางออกแค่ทางเดียวครับ เราต้องไปกันต่อ แม้จำนวนนักเรียนจะมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมด แต่พวกเขาคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของอนาคตเรา เราต้องจริงจังกับความฝันของพวกเขา เป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องทำให้ได้ และนี่คือโลกที่ผมเชื่อ โลกของปลาที่ไม่ต้องถูกบังคับให้ปีนขึ้นต้นไม้อีกต่อไป ผมขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ผมชื่อ Prince อี เอ และผมขอขอบคุณที่ดูวิดีโอของผมนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าคุณคิดอะไร พวกเราทุกคนจะช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีเพื่อการศึกษาได้อย่างไรบ้าง ผมอยากให้พวกคุณเข้าไปที่ neste dot com pre-order the future และแบ่งปันความคิดของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ โชคดีครับ